สิลดความอ้วน
อืมอืมอืม
เบิดนี่สิเซา
มันแม่นบ่ล่ะ
ซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้องมาเบิ่งซุปหน่อไม้ใส่งาทอดหมูสามชั้นแกงไก่แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มเบิดนี่สิเซา
อืมก็พอเจ้าละปั้นใหญ่โพด
อันนี้ผักหยังก็แม่เนี่ย
บักเวก
หืมว่าซาวแล้วเจ้าก็ได้
มัน
ผักอิหยังซาอุเข้ามาจากเมืองนอกเนาะอยู่บ้านยายน้องน้อย
หยัง อืมไม่หยังล่ะ
ดาวนั่นน่ะเขาเอิ้นหยังหือ
หยัง
เอิ้นหยังเนาะ
จำชื่อบ่ได้ติ
อืม
อืม
เอิ้นหยังเนาะ
นี่ค่ะผักอิหยังก็บ่จักค่ะ
เขาเอิ้นหยังน้อ
กอกฝรั่ง
ชื่อฝรั่งฝรั่งติชื่อจั่งใด
คือแขกแขก
นี่ผักแพรว
คือแขกแขกขอโทษแขก
ผักแพรวนี่กินกับซุปหน่อไม้เข้ากันเลยพอ
มื้อนี้มีซุปหน่อไม้ค่ะ
อืม
ซุปหน่อไม้แล้วก็อันนี้แกงไก่หน่อไม้ส้มค่ะ
อืม
หมูทอด
อันนี้ไข่เด้อเนี่ย
หมูสามชั้นแล้วก็ไข่เด้อนี่กินแล้วนี่
อืม
อืม
<laughs> อันนี้ไข่เด้อนี่กินแล้วนี่ว่าติ
อืม
อืมจะถาม
หนีหนีดังไป
นี่ต้น
อืมแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มอุ้ยเลยจ้ะหน่อไม้ส้ม
ยำดีๆแม่
อืมก็ยำดีเพิ่นนี่ล่ะ
ยำ ยำให้ละเอียด
อืม
มันสิได้บ่มันสิได้ย่อยบ่อ้วน
ยำให้มันละเอียดแล้วติ
แต่ยายมันบ่หวานเสีย
แม่นก็แม่นเบิดนั่นล่ะ
มันผักหยังเนี่ย
ผักชีจีน
สะแงะบ่แม่นบ่
ใช้กันผักกระเดาลวกอีพ่อน่ะ
ผักขะแยะเจ้
อืมผักสะแงะ
เบิดติ
อิหยัง
ผักกระเดาลวกมึง
เบิดจ้าเมื่อคืนเพิ่นกินกันกินแล้วเบิด
ผักหยังก็ผักสะแงะ
ผักสะแงะ
อืม
นี่ผักบักยมติ
คือผักชีน้ำผักขะแยะยายพรเรารู้จัก
อันนี้มะกอกแขกบ่วะมันอิหยังนี่ล่ะลืม
อืม หลายผักจ้ะเอ้ย
มันไปหามาแล้วใส่ก็ดีว่ะ
บ้านไผใช้สิ
ข้าวคำน้อยๆกับง่ายๆเพิ่นบอกลดความอ้วน
เฮ้ย
เราห้ามจะไอมันไม่อยากแก้ไอแล้ว
จัง มันอายยังสั้นมันอายจังสั้นดอกมันคันคอคันคอกินพริกอะไรเนี่ยคอ
ค่ะ อืม
กินเผ็ดน้อยหนึ่งกับคัน
โหระพากับซุปหน่อไม้ก็เข้ากัน
จะไหลเนาะ
อืมบัดนี้อิ่มแล้วข้าวนี่เบิดแล้ว
อืม
เอาไปลักกินเอา
ไปลักกินเอา <laughs> หลังจออีกอะเนี่ยใกล้บ้านติ
อืม
แกงใกล้บ้าน
อืมบางวันอืมอืม
ก็ต้ม
ขอพอแล้วล่ะไปขอบคุณหลายๆจ้ะ
ก็ต้มไข่งามแต่ละมือนี่ไข่งามงาม
แม่นใครพอดีเลย
พ่อกับพ่อแปลงแม่เด้อจังอีหลายให้ใช่จังบ่พอ
ขอบคุณหลายๆค่ะส่วนบ๊ายบาย
ของอีหลายจะพึ่งพ่อ
บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณค่ะ
จะไปจัก
มาจูมแขกมาจูมแขก
มาตูมซื้อพักอ่ะเออมาตูมแขกอืม
อ่ามาจูมแขก